สวนยาง
ว้า
ได้รถ
ได้สวนยางได้บ้านได้รถ
ได้ที่นะ ที่ได้สร้างบารมีหลายเติบอยู่ล่ะ
ป้า
ครับ
ที่เพิ่นมาอยู่นำนะ ได้เฮ็ดกำแพงเฮ็ดศาลาเฮ็ดกุฏิได้เฮ็ดทุกอย่างล่ะครับได้หลายล้าน
สิแม่น
งวดว่าหันผมปล่อย503
อ่ะ
โทรมาพอดีเลยครับ
ว้ายเราว่าอันแม่นแท้ๆของเราน่ะ
โอ้ยวิว
จังว่าจอดรถกับบ่ทันนี่เบรกกับบ่ทันนี่เฮ็ดจังไดนี่
เออ ช่วงนี้สายโทรแม่นนะครับ FC ครับเนาะ
โอ้ขอไปในความแม่นก็ยังว่าแต่ว่าวิวบ่งามก็สร้างมันขอให้มันแม่นเนาะ
ครับ เออ ช่างมันเนาะ ขอให้เลขแม่นก็พอ
เออกดไลค์กดแชร์ในเด้อเอาความแม่นเอาเดี๋ยวโทืรก่อนเพิ่นว่าเพิ่นแม่นแท้เด้เจ้านี่
อ ม
ก็ดังโพดบ่
คือเข้ามานี่สองงวดแล้วใช่ไหมเบิกทรัพย์ อันนี้
โอ้ยเข้าเลยเนาะ
อันนี้ก็เป็นครั้งแรก
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ <laughs> เข้ามา
ครับสวัสดีครับ
จ้าโอ้ยมาพอเซียนแม่นแม่นอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ
โอ้อันนี้เป็นครั้งแรกเนาะเซียนเนาะที่ออกทางช่องเนาะ
เพิ่นบ่ออกสื่อ
ครับ แต่ว่าก็ผมก็ออกมาช่องหนึ่งแล้วล่ะครับ
โอ้ครับผม
จ้า เข้าตัวใดเนี่ยค่ะสองงวด
เออแต่ว่า ผมก็เอ่ยชื่อช่องเขาเจ้าก็ได้
จ้าจ้าจ้าบ่ต้องเอ่ยดอก
ให้เบิ่งให้อัน เบิกทรัพย์ไปเช็คเบิ่งก็ได้
จ้าจ้าอัน
คือผมบอกเลยว่าผมออก มา
โอ้
ไปเช็คเบิ่งก็ได้เด้อครับ
เดี๋ยวอันขอถามสอจักคำเนี่ยค่ะบาทนี้
เออ
เฮาก็บ่
ครับ
ได้ออกช่องกันจักเทียเนาะค่ะเนาะ ให้เอิ้นว่าเซียนสัมผัสเนาะจ้า
ครับครับ
เซียน
หรือ เอาเสียตั้งชื่อว่าจังไดอยู่ริมวังโขงนี่ล่ะหรือใกล้ๆวังโขงนี่ล่ะ
โอ้จ้า
ใกล้ๆวังไฟพญานาคนี่ล่ะ
โอ
โอ้้
เอาเซียนสัมผัสไปโลด
อืมอยู่
คือ
เออแล้วก็สัมผัสเนาะ ก็นับถือคือกันกับเบิกทรัพย์นับถือนี่ล่ะแล้วก็มีความเชื่อมั่นคือกัน
อาบัต โอ้ โอ
แล้วก็
้
ศรัทธาคือกัน
จ้าเฉพาะได้พ้อกันเนาะ
แล้วก็มีความ ครับมีความเชื่อมั่นคือกันแล้วก็มีความเชื่อเต็มร้อย เต็มพัน ครับ
อืม อันเลขที่มานี่มาจังไดจ้ะเซียน
ก็ คือ เลขที่มาเจ้
จ้า
มันเป็นเลข นี่ล่ะเลขของที่เฮาเชื่อมั่นนี่ล่ะ
เลขพญานาคบ่
ก็ว่าได้
อืมเพิ่นมาเข้าฝันบ่จ้า
บอกว่ามันเป็นเลขขี้หินนะครับ เลข เขาเรียกว่าเลขหิน เลขที่ปั้นคาถา
อืม หืม
กับเลขเคียงบูชาคือกันกับเบิกทรัพย์นี่นะครับ
เลข โอ้เลขที่ปันคาถา
เขาก็ใส่เคียงบูชาแล้วก็ขอเพิ่น
จ้า
แล้วก็มีคาถาเอา
โอ้
ปั้นแล้วก็นั่ง
ย จ้า
บ่ได้เฮาก็นอน จังซี่นะ
อื ม
แต่ว่าผมก็เขาก็เฮ็ดมา แต่ก่อนผมเคยเฮ็ดมาแล้วครับ
จ้า
ก็สมัย ก่อน ก็เคยเฮ็ดมาเป็นหยังจังผมตั้งชื่อว่า เคยทำได้ ในส่องหนึ่งนะ
จ้าเคยทำได้
ครับ
ครับแต่ว่าก็ ผมก็เคยเฮ็ดมาแต่หลายปีแต่ว่าผมก็บ่ ก็ได้มาตัวอย่างที่เข้าขอนั่นล่ะ
โอ้ได้หยังแน่ค่ะที่ขอไว้
ได้สวนยาง
ว้า
โอ้
ได้บ้าน ได้รถ
ได้สวนยางได้บ้านได้รถ
ครับ
โอ้
ได้ที่นะ
ป๊า
ที่อยู่อาศัยผม
ด ได้คักแท้
แต่ว่ามันหลายปีแล้วเด้ครับ
ครับ
จ้า
เพราะอานิสงส์ของที่เฮานับถือเนี่ย
อืม
ถ้าเฮากินเท่าซุมื้อนี่คือบ่ได้ลำบากอะเพราะ ว่าความเชื่อถือความเชื่อมั่น
ความศรัทธาเนาะจ้า
และความศรัทธาของเฮาครับ ความศรัทธาของเฮาครับนี่ ก็ได้มาสู่อย่างเพิ่นหนี
อืมเพิ่นบ่ให้เฮาพร้อมกันดอกเนาะเพิ่นให้ทยอยให้เนาะ
ครับครับเทวดาไม่ให้รวยครับ เพิ่นสั่งผมไว้ว่าเทวดาไม่ให้รวย
จ้า อืม
คันเฮาสิเอารวยมันบ่ให้
อื
มันสิยากเนาะ
ม
ครับเนี่ย
เอาพ่ออยู่สำบายเนาะพ่อได้อยู่ได้กินเฮาบ่ได้เดือดร้อนก็ดีแล้วเนาะ
ครับครับครับ อันนี้กับผมก็เพิ่งได้ก้อนใหม่มา
โอ้
อ๋อเพิ่งได้เหรอครับนี่
ได้หยังค่ะ
ก้อนใหม่
แล้วก็ ก้อนสีดำๆนั่นแหละ
อืม
ก้อนหินใช่ไหมครับ
เขาว่าหินพิเศษ ก็เป็นหินครับผมเชื่อมั่นในหิน
อืม
เชื่อมั่นในหิน กันว่าภาษาหนึ่งเขาจะว่าเพชรพญานาคกันนะ
จ้า
ภาษาหนึ่งก็จะว่าเหล็กไหลก็จะว่านะหมู่เดียวกันเอาไป
จ้า
ก่อนหนึ่งผมก็เคยได้มาปี46แล้วก็ผมก็มาเฮ็ดเพิ่นก็บอกวิธีเฮ็ด อันในจิตในฝันน่ะนะ เพิ่นก็บอกวิธีเฮ็ดผสมเฮ็ดปึ๊บมันก็ได้ ก็ได้ตามความเป้าหมายเจ้าของตั้งไว้นะ
อ
ในปี 46
ื มครับผม
ผมได้แล้วครับ อันนี้มันก็ ผมอยากเดินทางโลกผมเลยเฮ็ด มันก็ได้ตามความเป้าหมายที่เฮาตั้งไว้ ก็เลย ก็ได้สร้างบารมีหลายเติบอยู่ล่ะ
ครับ
ที่เพิ่นมาอยู่นำนะ ได้เฮ็ดกำแพงเฮ็ดศาลาเฮ็ดกุฏิได้เฮ็ดทุกอย่างล่ะ
โอ
อืมก็ได้บ่แม่น
้
ที่เพิ่นมาอยู่นำ
น้อยเด้อเนาะ
ครับได้หลายล้าน
โอ้ได้หลายล้านเลย
หลายล้านครับ
โอ
ได้หลายล้านเลยบ่จ้า
้
สมัยก่อนได้หลายล้าน
จ้า มันบ่ธรรมดาเด้นี่ว่าบ่รวยก็รวย
เพราะงวดผมสิซื้อนั่นผมซื้อไว้11ล้านแต่ว่าพลาดแต้มเดียว
อืม
โอ้โธ่11 ล้าน
ครับแต่ว่ามันพลาดได้แล้วมันบ่ถือ
อืม
โอ้
ซื้อ542มันออก541
อืมถ้าถูก
มัน
ถูกสูงสุดจักล้านจ้า
มันบ่ได้ถึงล้านครับทีละ700,000 600,000 800,000
700,000 600,000งวดหนึ่งเนาะ
ครับเฮ็ดเองซื้อเองครับ
เฮ็ดเองซื้อเองเลย
เฮ็ดเองซื้อเอง
โอ
ป๊า
้
ดโธ่
งวดละ
ครับ อันนี้ก็จักสิจังใดเพราะว่าผมก็ศึกษาอยู่มัน ของหมู่เดียวกันเอามาให้แต่ว่าหมู่เดียวกันมาทันสึก ก็จะกบวชพ.ศ. 30เดี๋ยวนี้ก็พ.ศ. ตอนใดก็นับเอาก็จะว่าท่านสึกเพิ่นให้มาว่าง2 เดือนขึ้นหลัง
เป็นพระบ่จ้า
หมู่เดียวกันเป็นพระแต่ว่าผมสึกแล้ว
อ
เป็นโยม
โอื
ม้
ผมสึกแบบเป็นโยม
พ่อเพิ่นแม่นเนาะ
แต่ว่าเราว่า เฮาเคยเห็น ก็เลยเราเลยเอามาให้ตามคือกัน
อื ม
แต่นี่เพิ่นบ่ทันสึกดอก
จ้ะงวดนี้ได้ตัวใดล่ะค่ะบัดนี้
เป็นหวังสูง หวังสูง มันเป็นเลขจังซี่แหมเบิกทรัพย์เพราะว่า ก็เรียนรู้เขาเจ้าอยู่นี่หนึ่งคือเทวดามันบ่ให้รวย คือจังหวะ
จ้า
เขาให้งวดนี้ มันไปออกงวดหน้า มันออกมาก้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย้ๆมันเลยซ้ำมันบ่คือสุดก่อนมันคือจังคนเด่นของเฮ็ดน้อยภาษาบ้านเฮาอะนะ
โอ
อาครับ
อืม เฮาก็เอางวดที่แล้วมาปล่อยงวดนี้ติ
ครับงวดว่าหันผมปล่อย
จั่งสิแม่น
ในช่อง นั่นล่ะ
ครับผม
จ้ะ
503
ฮะตัวใดก็
เออ
มันบ่ออก ผมปล่อยให้
503
503 ไปเช็คมันกัน
มันมาออกงวดนี้
ป๊าด
ครับมันมาออกวันนี้503
ปาด
บาดนี้งวดนี้สิปล่อยตัวใดค่ะ
งวดว่าหันผมก็ปล่อย703
703สิมาออกงวดนี้
แต่มันจะออกงวดว่าหัน งวดนี้ล่ะ
อ
อืมตัวเดิม
ื
แต่ว่า
นี่แหละครับ
ม
มันต้อง ครับอันนี้ผมสิ ก็เป็นหยังเป็นจังให้เลขหลายตัว คำว่าหลายตัวคือ มันก็บ่หลายดอกกันอันเพิ่นก็เป็นเลขห้าตัวมันเป็นเลขเก่า มันเป็นเลขเก่างวดว่าหันนะ
ครับ
จ้า
ผมย่านมันไหลน้ำข้นคือเก่าเพราะมันเป็นคือจังของมันเลยของเฮ็ดน้อย
โอ้ มันมีตัวใดแน่บัดนี้เลขงวดที่แล้วที่จะปล่อย
ผมเลย 67ครับ
67บ่จ้า
57
67 57จ้า
50
50
ครับ
เท่านี้
ครับ
ก็บ่หลายเดะล่ะ
นี่เลขงวดก่อนนี่
เนาะ
เลขงวดก่อนนี่ครับ
อืม จ้า
สามตัวคือ703ใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
ผมก็ได้มาแต่90หมดละครับถ้าเขาจะมาอยู่นับ90ก็ได้16ผมก็ได้
ครับ
รับ93ผมก็ได้ งวดก่อนนี่ผมบ่ได้เพราะว่า503มันออก504มันบ่ได้ ผมให้503กับ505มันออก504เข้าเครื่องผมบ่ได้
อื
เวลาวันบ่ถือ
มส่วนมากเลขเซียนนี่มันจะออกตามหลังใช่ไหมครับ
ครับมันจะออกตามหลัง
โอ
กลัวมันออก้ตามกลัวมันออกตามหลัง
503นี่ก็ออกตามหลังเลยเนาะ
ครับ งวดนี้ชัดที่สุด งวดก่อนมันชัดที่สุดที่เห็นมันเห็น ถ้ามันออกตามหลังก็ต้องออก67กับ50
67กับ50
ระหว่างสองตัวนี้บนล่างเลย
บนล่าง6
ครับ
6 6
แต่ว่างวดนี้มันเดินมาอีกได้แบบ
ครับ
งวดนี้ เอาเลขสามตัวไปด้วยนะ
อ๋อครับตัวไหนครับผม
ห้ามาครับ ถ้ามันจะถูก หนึ่งเอางวดที่แล้วเอา267
267
367
267กับ367
ครับวันนี้มันได้มาใหม่901
แล้วก็901
ครับถ้ามันออก267หรือ367หรือวันหน้าก็ใส่901เลย
โอ้ <laughs> ครับผม
ครับ
เออ ถูกจนได้ซื้อสวนยางมาแล้วนะครับผมเนาะ โอ้ไม่ธรรมดาเลยนะครับนี่
ครับ
ครับก็
ก็ได้เยอะเลยครับสวนยางก็ได้เยอะเลย
สวนยางกี่ไร่ครับเซียนครับขออนุญาตถามเนาะ
ไม่ได้น้อยเลย ครับ
ซื้อสวนยางกี่ไร่ครับผม
100 ไร่
โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะซื้อสวนยาง100 ไร่นี่
ครับ
โอ
ก่อนจะสึกได้เลย100
้
ไร่
100 ไร่เลยนะครับผมสำหรับเซียนสัมผัสเนาะ
ครับ ครับ
เจอของแท้แล้วครับผมอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลสงสัยจะได้ตามถึงบ้านเนี่ยเนาะ
ยังไม่ให้พบ
<laughs> ยังไม่ให้พบ
โอ้แต่ว่า FC ขอเบอร์นี้ได้อยู่ได้เนาะค่ะ
ได้ครับ
ค่ะเดี๋ยวสิแจกเบอร์ให้
FC อ๋อ
ก็เอาเบอร์ผมเข้าในไลน์ก็ได้
เนาะ
ครับ
ก็แล้วกับ ถ้านั้นก็ผมจะ วีโอให้ดูบ้านผมก็ได้ผมสร้างบ้านไว้สองหลัง
เรา โอ้สร้างบ้านได้สองหลัง
ผมสร้างบ้านไว้สอง ครับ
สร้างบ้านได้สองหลัง
ครับ
เดี๋ยวอัน
หลังหนึ่งผมสร้างให้พ่อแม่หลังหนึ่งผมสร้างให้พ่อแม่
สนใจอัน โอ้สร้างไว้สองหลังเลย
ครับหลังหนึ่งผมมาสร้าง
ป๊า ดบ่ธรรมดาเด้นี่
ซื้อที่100 ไร่สร้างบ้านสองหลัง
ที่จักไรก็
ผมขายไปเบิดแล้วล่ะครับ
ซื้อที่ได้100 ไร่เลยบ่จ้า
ครับเดี๋ยวนี้จะเหลืออยู่ประมาณ60 ไร่สวน
อื
ป๊าด
ม ครับ
ให้ลูกน้องทำ
ครับอันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ทางช่องได้มีโอกาสได้ถ่ายทำนะครับ FC ครับผมก็คือว่า ขณะขับรถมาก็โทรมาพอดีเซียนโทรมาพอดีเลยนะฮะบอกว่ามีแนวทางมาบอกถูกจนได้ซื้อสวนยางน่ะ100 ไร่นะครับผมแล้วก็สร้างบ้าน2หลังนะครับงวดที่ผ่านมาก็503นะครับเนาะแต่เลขเซียนแปลกตรงที่ว่ามันออกย้อนหลังนะครับ FC ครับครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงเนาะครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ